เดี๋ยวขอย้าเขียนภาพหน่อยสวัสดีค่ะพบก,กับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะพบก,กับพี่นาอีกแล้วนะคะวันนี้พามาชมนะนลกของยกของพี่นาค่ะอันนี้เป็นบางส่วนนะคะยังอยู่ข้างในอีกก็มีนะคะอุ้ยอย่าก,กัดสี่ลูกกัดยายทำไม ตอนนี้พี่นาก็หยุดขยายนกแล้วเนาะเลี้ยงเลี้ยงไว้ดูเล่นนะเลี้ยงเพื่อความสวยงามเลยนะคะไม่ได้ขยายแล้วนะคะยังอยู่ยังอยู่คาลังอีกสองสองครอกนะฮะสองคอกสองครอบครัวนะคะก็จะหยุดแล้วะคะ่ะพอแล้วนะคะ ดูเล่นเนาะนีน่ารักมากเลยคิดถึงเราลูกพี่นาไม่ค่อยได้เข้ามาหานกเนาะนกเกาะกันเต็มเลยค่ะเกาะพ่นาเต็มตัวเลยค่ะยา่าก้อนไม่จะก,กัดทําไมเนี่ยจะก,กัดหูทําไมอะลูกเขาบอกว่าถ้านกมาไซาที่หูเราแสดงว่าเขาคิดถึงเรารักเราอย่างสุดซึ้งนะคะ เขาจะมาอยู่ที่หูอ่ะิกิเนี่ยเนี่ยเต็มเลยค่ะเต็มตัวเลยนะคะเนี่ยเยอะมากเลยเยอะมากเลยข้างในอีกนะคะสวยงามมากๆเลยะคะ่ะช่วงนี้ก็จะให้ข้าวโพดข้าวโพดหวานๆสีเหลืองบ่อยมากเลยเนาะ,ะเพราะว่าช่วงนี้นะข้าวโพดเนาะหยังจากจะให้กินข้าวโพดกันท โอ้ยเดี๋ยวลูกไปเข้ากล้องเลยไม่ต้องมาเกาะย,ยายก็ไม่มีอะไรเลยเนาะให้ชมความสวยงามของนกขจุกนะคะข้างในก็มีอีกค่ะพินาไล่เขาเขาไม่ยอมออกค่ะนั่งอยู่กันในกรงไม่ยอมออกมาใหข้างนอกนะ ก็เขาเยอะขึ้นนะคะนาก็เลยต้องปล่อยให้เขาบินไปบินมาจากข้างในามาข้างนอกให้ได้กว้างๆนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะไม่แข็งแรงเนาะ ก็เลยให้เขาบินได้ตามอิสระของเขาเลยนะกปกติแล้วพินาจะให้เขาอยู่แต่องรวมข้างนอกใช่ไหมอะแต่นะวันนี้มันเยอะแล้วนะคะจะมากัดเขาไม่ได้แล้วค่ะนี่เข้าใจยืนนะนั่นอะเข้าใจยืนนะสีขาวคู่กับสีขาวสวยมากเลยค่ะค่ะพ่นาก็เหมือนเดิมเนาะมาทำคลิปสัส้นๆนาอให้ชมความน่ารักของนอก ขงยกของพี่นานะคะโยกับทาไมเนี่ยจะกับทาไมเวยมากเลยดูแล้วชื่นใจจังชอบชอบค่ะได้ยินเสียงไหมคะถ้าจะเลี้ยงนกขงหยกเนาะมีน้องๆเอฟีเข้ามาถามบอกว่าเลี้ยง เสียงแค่อ่ไม่ขีดตัวจะดังมากไหมอะไรประมาณนั้นน,น่ะนกขงยกเนาะตามธรรมชาติของเขานะก็เสียงประมาณนี้เลย5ตัวขึ้นไปนี่ก็โ,โหเสียงเสียงเสียงแบบว่าถ้าคนไม่ชอบนะถ้าคนไม่ชอบนกไม่รักนกก็จะลำคางเลยแหละคะ่ะก็แนะนำนะคะถ้าเกิดจะเลี้ยงในบ้านก็ทำเป็นห้เก็บเสียงนะคะ าเลี้ยงในไร่ในสวนแบบที่นาได้ก็จะเป็นการดีเนาะถ้าเกิดว่าอยู่ในแหล่งชุมชนใกล้บ้านเพื่อนบ้านเกินไปนะคะแนะนําอย่าเลี้ยงเยอะนะตัวสองตัวนี้ก็ก็โอเคแล้วนะเสียงดังค่ะนกหงส์ยกก็จะเสียงดังนะคะเนี่ยนะคุยกันทั้งวันอนะขนาดกลางคืนเนาะ คือพี่นาเปิดไฟไว้ให้เขาเดินผ่านมาแล้วยังเสียงเย้เลยค่ะเป้ยเนี่เต็มตัวพี่นายเลยค่ะดูดูเกาะกันเนี่ยดิดิดิดอืทะเลาะกันทะเลาะกันทะเลาะกันอีกอ่ะทะเลาะกันอีกไปไปดีกว่าจ้าพี่นาก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมความน่ารักนะของนกขงหยกของพี่นานะคะ แล้พบกันใหม่ลิปวิดีโอหน้านะ,นะคะช่วงนี้จะขอถ่ายนกให้ดูบ่อยๆนะมีเอฟซีบางคนบอกว่าพี่นาไม่ค่อยให้ดูนกเลยเนาะก็ที่ผ่านมาก็ดูนกเยอะมากแล้วเนะวาะกลัวจะเบื่อเนาะกท็ทำนู่นทำนี่กันมากเนาะเดี๋ยวจะกลับมาให้ชมนกเหมือนเดิมน,นะคะสวัสดีค่ะ